นักร้องสาวรับคืนดีสามีแล้ว พร้อมเผยเหตุเลิกราก่อนหน้า ยืนยันไม่ใช่คอนเทนต์ เรียกได้ว่าอย่างที่หลายคนได้เห็นในคลิปไลฟ์สดผ่าน ติ๊กต็อก ก่อนหน้านี้ของหนูเล็กบลูเบอรี่ หรือหนูเล็กเบญจวรรณได้ออกมาร้องไห้เล่าถึงเหตุการณ์ที่สามีพี่บอยบอกเลิก แบบไม่มีการทะเลาะรุนแรง หรือมีการนอกใจใดๆ แต่สามีกลับบอกว่าให้แยกทางทำให้หนูเล็กสงสัยว่าการแยกทางครั้งนี้เป็นการบอกเลิกจริงหรือไม่โดยหนูเล็กเล่าต่อไปว่าสามีไม่ได้มีคนอื่น แต่อาจจะอึดอัดกับสถานการณ์ต่างๆ ส่วนตัวหนูไม่รู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้พี่บอยตัดสินใจแบบนี้ แต่เธอได้พูดถึงความอดทนที่ต้องทนทาน ทั้งในชีวิตส่วนตัว และในหน้าที่แม่ที่ต้องดูแลลูก ไม่เคยบ่นเหนื่อย หรือขอความช่วยเหลือจากใคร ถึงแม้จะมีบางคนมองว่าอาจจะเป็นแค่คอนเทนต์ แต่หนูเล็กก็ได้ชี้แจงว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเล่นกับความรู้สึกของคน และการลงไลฟ์สดขายของก็เป็นการหารายได้เพื่อครอบครัวและลูกเพียงเท่านั้น หลังจากคลิปไลฟ์นั้นหนูเล็กและพี่บอยก็ได้กลับมาไลฟ์ร่วมกันอีก ในระหว่างไลฟ์หนูเล็กได้ตอบคำถามจากผู้ชมว่าลองมีลูกดูแล้วจะเข้าใจหนูมากขึ้น และสามีก็ไม่ได้มีมือที่สามเกี่ยวข้อง ซึ่งทั้งคู่พูดถึงความสัมพันธ์ที่ต้องการปรับตัวเพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้นนั่นเอง